สวัสดีเจ้า วันนี้เฮาสามคนแม่ลูกจะปากั๋นมาหื้ออาหารป๋าตี้วัดคงคา อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี ผ่อไอ้อ้ายนายดูแบกอาหารป๋ามาเป๋นกระสอบ ปะโต้ ยองปะโต้ ก็ต้องขอกราบนมัสการหลวงพ่อตี้เปิ้นได้มาจ้วยแกะกระสอบอาหารป๋าหื้อ ขอกราบนมัสการเจ้าค่ะ
พอแกะกระสอบเสร็จแล้วก็เริ่มหื้ออาหารป๋ากั๋นได้เลยเจ้า คนละสลุงสลุง คนละขัน คนละขัน
ก่อนจะหื้ออาหารป๋า เฮาก็ต้องมาขอพรกั๋นก่อนเนาะ ขอหื้อมีงานมีเงินหลั่งไหลเข้ามาเทมา แบบมารุมมาตุ้มเหมือนป๋าตี้มารุมกิ๋นอาหารกั๋นในวันนี้นะเจ้า ใผตี้ใค่หื้ออาหารป๋าก็เจิญเข้ามาได้เลยนะเจ้า ตี้วัดคงคา อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี เปิ้นมีหื้ออาหารป๋าตวยนะเจ้า อันนี้เป๋นข้าวสารตากแห้งนะเจ้า ตี้เฮาตากแห้งลุกบ้านมา ตี้เฮากิ๋นข้าวนึ่งแล้วมันบ่เสี้ยง ก็ว่าข้าวเจ้าตี้มันบ่เสี้ยง เฮาก็เอามาตากแห้ง แล้วเฮาก็เอามาหว่านหื้อป๋าเนาะ เอาขว้างไปก็เสียดายปะดาย เอาหื้อป๋าคันดี หื้อนกก็ดีนะเจ้า สุดท้ายนี้ขออนุโมทนาสาธุบุญ สวัสดีเจ้า แล้วมาปะกั๋นใหม่เน่อเจ้า สวัสดีเจ้า